สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆมาเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งเผ็ดๆแก้หนาวนำกันจ้าพี่น้อง กุ้งลวกค่ะ กุ้งลวกพี่น้อง แก้มตำบักหุ่งมีผักสลัดคอสเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ามาโอ้ยเผ็ดตายบ่เอาเรื่องล่ะพี่น้อง เออ กินเผ็ดๆแก่ซวงวะซวงวะไอ้พี่น้องมือโลดีนี่ อืม พี่น้อง สีกุ้งกับสีส้มตำ แซ่บคัก อืม กุ้งได้จัง ให้ไปซื้อกุ้งได้กุ้ง อบแล้วมาพี่น้อง ฮะ ลูกพี่ข่อยไหม ลูกพี่ข่อยไปซื้อกุ้งได้ ได้กุ้งสุกมาพี่น้อง อืม มาแล้วจ้าเด้อ แซ่บพี่น้อง อืม ใช่พี่น้องอย่างนั้นกัน ข่อยก็สินั่งกินคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ทางข่อยนั่งกิน เฮ็ดคลิปพี่น้อง เป็นชั่วโมงข่อยก็บ่ได้กินแต่บ่ฮู้ข่อยจืดพอดีพี่น้อง ข่อยเฮ็ดคลิปบ่เก่งเนาะจ้าพี่น้องคันข่อยถ่ายจั่งซี้ใครแน่อยู่ อืม ถ่ายจักหน่อยก็สิไปนั่งกินแหมจ้า บัดกินว่าซั่นพี่น้อง ย้านแต่เจ้าของ บ่ได้กินเดะ อืม แซ่บคัก ตำบักหุ่งถ้าบ่เผ็ดจะบ่แซ่บเนาะจ้าพี่น้องจ้า เผ็ดๆมันจั่งแซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง ฟังเสียงโลดแซ่บบ่แซ่บ มันสะใจดี เฮ็ดงานชั่วโมงหนึ่งพุ่นนี้เสือสิได้บักหุ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง ก็เลยเน้นแครอทใส่หลายๆจักหน่อย เนียดกัน อืม ขอเวลากินก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากไว้เส้นมิละจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ถ้าพยาปอกปอก ถ้าพยาปอกปอกพี่น้อง ตำบักหุ่งกุ้งอบกุ้งลวก ของแซ่บบ้านเฮาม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 าแซ่บๆนำกันพี่น้อง สวยตำบักหุ่งนำกัน ของแซ่บจ้า อืม แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง